นี่ก็เป็นซากนะครับของงูหัวกะโหลกนะฮะที่ เข้าไปกินเบ็ดของชาวบ้านที่วางเบ็ดดูจากสภาพนี่ก็ น่าสงสารมากๆครับเพราะว่ากว่าจะตายนี่คงจะทรมานมากๆเลย ปลาแต่มากินเบ็ดแล้ว งูก็มากินปลาอีกทีหรือไม่ก็ถ้าเขาวางพวกเขียด นะครับพวกกบพวกนี้ เจ้างูพวกนี้ก็กินเหมือนกัน ผมจะเอาลงมา ไปถ่ายไฟให้พี่หน่อย เบ็ดเข้าไปลึกโหเบ็ดใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวทำไมนะ ตัด ก็นี่ก็เป็นหนึ่งนะครับในตัวอย่างของความเขาเรียกว่าความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์พวกนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เกิดจากความไม่ตั้งใจนะฮะ นี่ก็คือว่าเป็นวิถีชีวิตที่ ชาวบ้านนะครับก็จะมาหาวางเบ็ดพวกปลานะครับ แต่ว่า บางทีเหยื่อเนี่ยอาจจะเป็นพวกเขียดซึ่งเจ้างูพวกนี้ก็ กินเป็นอาหารเหมือนกันนะครับเลยทุกอย่างเลยจบมาด้วย ความน่าเสียใจแบบนี้นะฮะก็ โอเคครับก็เป็นเรื่องที่รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ก็เราก็จะใช้ตัวอย่างนะครับจากซากของมันนะครับเป็นข้อมูลเพื่อศึกษาต่อไปในอนาคตครับ อืม พูดง่ายๆเลยว่าตรงนี้ก็คือจะเป็น พื้นที่ที่มีความชุกชุมของงูหัวกะโหลกเนี่ยค่อนข้างมากเลยตรงนี้
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือน้ำก็จะแห้งใช่ไหม พอแห้งปุ๊บเนี่ย งูชนิดนี้ต้องอาศัยอยู่ในน้ำ
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมารวมกันในพื้นที่ที่มีน้ำเหลืออยู่ แต่เขาหวังว่าเราอาจจะได้เจอตัวเป็นๆบ้างนะ อืมเบ็ดนี้
แจ๊ะ สวิงให้ได้
แล้วแล้วนะครับเราก็ สามารถพบงูหัวกะโหลกที่ยังมีชีวิตอยู่จนได้นะฮะ เจ้าตัวนี้ก็ยังอยู่ในวัยเด็กอยู่ งูหัวกะโหลกนะครับ ก็จะมีพฤติกรรมโดยเอาตัวนะครับ ก็จะพันตามกิ่งไม้ขอนไม้ หรือพืชที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับ จะอยู่นิ่งๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็รอให้ ปลาเนี่ยว่ายมาจนได้ระยะ แล้วมันก็จะฉกกินอย่างรวดเร็ว งูชนิดนี้นะครับ จะเป็นงูที่มีพิษอ่อนนะฮะ แต่ก็ไม่มีอันตรายใดๆกับมนุษย์
อืมเงินผักบุ้ง
โอเคครับ ก็เป็นเจ้าตัวเล็ก นะฮะ ที่ น่ารักมากๆเลยนะฮะ คือบางชื่อเขาก็เรียกมันว่างูเหลือมอ้อนะฮะ เพราะว่าลักษณะที่ เหมือนกับว่าเป็นลายคล้ายๆงูเหลือมนะครับ แต่ชอบอยู่ตามดงกกนะครับ ดงอ้อพวกนี้นะฮะ ชื่อหัวกะโหลกนะครับ มาจากลักษณะที่หัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูดีๆจะเหมือนกับเป็นหัวกะโหลกเลยนะฮะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้างูหัวกะโหลกนะครับไปปล่อย